งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
สุขเกษมวันเกษียณเวียนอีกหน บุญดาลดลประสบสุขทุกทุกที่ ประสาทสิทธิ์งอกงาม 32 ปี วางวิธีปลูกสำนึกฝึกให้เป็น สมัครมั่นสถาพรสะท้อนผล สงโสดสร้างเยาวชนผลงานเด่น พัดสู่สวนเกษตรงามตามอยากเป็น สวนครูพรร่มเย็นเน้นพอเพียง นายสมัครสงพัฒน์ เกิดวันที่ 4 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 1 หมู่ 4 ตำบลกล้วย อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สมรสกับนางพรชุลีสงพัฒน์ มีบุตรธิดาด้วยกันจำนวน2คน ได้แก่ บุตรคนที่ 1 นางสาวพัชราภรณ์สงพัฒน์ และบุตรคนที่ 2 นางสาวพัชริดาสงพัฒน์ บรรจุรับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์1 ขั้นเงินเดือน 4,250 บาท เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2534 ที่โรงเรียนวัดโพชัย อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2537 ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านดอนดู่ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น และพุทธศักราช 2539 ย้ายมาสอนที่โรงเรียนโนนชาติหนองช้างน้ำ อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 32 ปี 4 เดือน รางวัลและความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ความสนใจหลังเกษียณอายุราชการ ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งไร่ครูพรแบบพอเพียง คติพจน์ในการทำงาน วันเวลาเป็นมาตราวัดชีวิต เรามีสิทธิ์เท่ากันวันวันหนึ่ง แต่ใครจะทำอะไรให้ตาตึง นั่นแหละซึ่งในชีวิตเราผิดกัน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
อยากขอบคุณอีกสักครั้งที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ที่ให้เราได้มารักกัน แต่งเติมชีวิตของฉันเติมฝันให้เต็มหัวใจ ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เธอมั่นใจ ด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายให้เธอมั่นใจได้เลย ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ อยากขอบคุณอีกพันครั้งฉันว่ามันคงยังน้อยไป ในตอนนี้ไม่มีคำใดจะอธิบายใจฉัน ตอนนี้พูดได้คำเดียวขอบคุณที่เธอรักกัน แต่นี้และทุกๆวันฉันจะรักเธอคนเดียว ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ